เขาเหมือนไม่ค่อยทำด้วยแหละ
ใช่ประคองประคอง
ทักทายก่อนไงแล้วก็ไม่ทำแล้ว โหแต่ใหญ่กว่าเยอะเลยนะน่ะ
ใช่เขา เขาเต็มเวทไง
อ๋อ อุ้ยอุ้ย โคตรเก๋าเลย
ของปราจีนได้ไปกี่ตัวแล้ว
ได้ไปหมดเลยห้าคน
ห้าคนครบแล้วใช่ไหมครบทีมก็ไปทีมใหญ่เหมือนกันนะ
ครบ แต่แต่ว่า วันที่สิบห้าต้องชกอีกสองคนแหละ
รอบชิง
น้องปายที่ถือป้ายคนนึงแล้วก็น้องหนูยังไม่ได้มาคนนึง แต่จริงๆก็ได้ไปหมดแล้วไปรอชิง วิโอ้โห โหแค่เขาถีบอะเนาะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห อืมหนูต้องไปฝึกถีบบ้างอะ
<laughs>
<laughs>
เขาไปยกทีมยกทีมมาเลยยกทีมชาติมาเลย
อืมจริงๆทีมชาติต้องไปต่อยสากลไม่ใช่หรออุ้ยโอ้โห
อ่าทีมชาติเมื่อตอนธันวาไงที่มันมีชิงแชมป์โลกอ่ะใช่ปะ
อ่า
ก็ยกทีมชุดนั้นอ่ะไปเลยคือสมุทรสาครก็ไปติดต่อมาไง
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็น่าจะให้ค่าเหรียญเยอะ
อืมอืมอืม
ไม่งั้นคงจะยกทีมเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าค่าตัวคงคงต้องแพงพอสมควรนะ
ใช่ อืมอุ้ยโอ้โห ให้หมดยกหนึ่งอะแหละพ่อคงจะถอดหัว โอ้โห โอ้โหเขาดึงนิดเดียวเองอ่ะ โห สามนาทีนานมากเลยอะ
ใช่
หมดยกที่หนึ่ง